มันก๊อปปี้ S-Class นะคะ กด shift แล้วก็ย่อส่วนปั๊บ ลงมาชัดๆค่ะ เป็นเครื่องเบนซินที่ประหยัดน้ำมันที่สุดที่เบนซ์เคยทำออกมาขายรุ่นหนึ่งนะคะ เขาสามารถประหยัดได้ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ที่ทุกท่านเห็นว่ามันใหม่เอี่ยมอ่องขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้เกิดจากการ rebuild แต่อย่างใดนะคะ แต่เกิดจากความใหม่อย่างแท้จริงของรถคันนี้ เพราะรถคันนี้นั้นใช้มาเพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้น สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกท่านเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเน้งก็มาพร้อมกับรถเข้าใหม่ ที่เรียกได้ว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของ Mini S-Class นะคะในราคาเพียงแค่ล้านต้น ๆ ก็คือ 1,290,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าเจ้า C180 W205 คันที่จอดอยู่ข้างๆเน้งคันนี้นะคะ เรียกได้ว่า ทั้งดีไซน์ที่ย่อส่วนลงมานะคะจาก S-Class ตัวโฉม W222 รวมทั้งดีไซน์ภายในที่หรูหรามากๆ รวมทั้งตัวถังที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดที่ C-Class เคยสร้างมานะคะ หลายท่านอาจจะไม่เคยรู้ว่าทำไมเวลาเราลองเข้าไปนั่งใน C-Class โฉมนี้เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่อะมันใหญ่กว่า C-Class โฉมก่อน คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ ไม่ได้คิดไปเองค่ะ เพราะเขาเป็น C-Class ที่ยาวกว่า C-Class ปกติถึง 10 เซนแล้วก็กว้างกว่าถึง 4 เซนติเมตรด้วยกันนะคะ วันนี้เนี่ยเน้งจะพาทุกท่านมาชมกันเลยว่า 1.29 ล้านบาทนี้คุ้มค่าขนาดไหนกับการเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz หรูๆ สมรรถนะเลิศๆ แถมประหยัดน้ำมันถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้ค่ะ ในส่วนของรูปโฉมภายนอกนะคะ บอกเลยว่าตอนที่ W205 ตัวนี้เปิดตัวออกมาเนี่ย หลายท่านก็บอก ว้าว หรือบางท่านก็บอกว่า what นะคะ เพราะว่ามัน copy S-Class นะคะ กด shift แล้วก็ย่อส่วนปั๊บ ลงมาชัดๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายนะคะของด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ดูยังไงนี่ก็เหมือน S-Class ชัดๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยด้วยงบประมาณเพียงแค่ 1.29 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ความหรูหราเนี่ยไม่ได้แพ้ตัวรถรุ่นใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น 180 นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษที่ประกอบนอกไม่ได้ประกอบที่โรงงานในไทยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้detail ดีๆ หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวดีไซน์ที่เป็นดาวลอยค่ะ ก็คือดาวลอยขึ้นมาจากหน้ากระจังนะคะ เป็นจุดเด่นว่าโอ้โหมองมาเนี่ยเห็นโลโก้เบนซ์มาแต่ไกล แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะ ในส่วนของตัวหน้ากระจังของเขานะคะ ก็ยังเป็นหน้ากระจังรุ่นพิเศษที่สามารถที่จะ flap นะคะ เพื่อระบายความร้อนออกจากตัวในห้องเครื่องอีกด้วยนะคะ ไฟหน้าค่ะก็จะเป็นตัว LED High Performance นะคะ เป็นไฟ LED หลายดวงที่ทำงานร่วมกันสอดประสานกันอย่างอัจฉริยะนะคะ มีการปรับนะคะตามสภาพการขับขี่ได้อีกด้วยนะคะ มีการใช้เส้น fiber optic นะคะ แล้ว light ไปในดวงไฟเหมือนกับตัวไฟของตัว S-Class เลยนะ คือดูแล้วเนี่ยคล้ายมากๆนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะสำหรับ C180 เนี่ยก็อยู่ในสายเบนซินของโฉม W205 ตัวโฉม W205 เองเนี่ยมีผลิตตัวเบนซินออกมาคือ C180 C200 แล้วก็ C250 นะคะที่เป็นเบนซินล้วน ส่วนถ้าเป็นสายดีเซลเนี่ยก็จะเป็นตัว 300 ดีเซลไฮบริดนะคะก็จะไม่มีตัวดีเซลล้วนๆจนกระทั่งรอโฉม facelift นะคะถึงจะออกตัวดีเซลล้วนๆออกมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านไหนเนี่ยอยากได้รถที่ใช้ง่ายออกแนวประหยัดน้ำมัน แล้วก็ไม่อยากจะใช้ตัวไฮบริดนะคะ C180 เนี่ยเป็น choice ที่ดีมาก เพราะเป็นเครื่องเบนซินที่ประหยัดน้ำมันที่สุดที่เบนซ์เคยทำออกมาขายรุ่นหนึ่งนะคะ เขาสามารถประหยัดได้ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ กับเครื่องยนต์นะคะ 1,600 ซีซีนะคะ 150 กว่าแรงม้า ถึงฟังดูไม่เยอะนะคะ แต่ด้วย body ที่เบาลงกว่าตัวโฉมเก่าถึง 100 กิโลกรัมนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะไปได้ฉิวนะคะ อย่างสบายๆ ด้วยเครื่องยนต์ตัวนี้กันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากน้ำหนักที่เบาลงถึง 100 กิโลเนี่ยที่ทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น 20%จากตัวเครื่องเบนซินโฉมเก่าแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับตัวเกียร์ตัวใหม่เลยค่ะ เป็น 7 Speed Plus นะคะที่มีการอัปเกรดขึ้นมาจากตัว 7 Speed รุ่นเก่าใน W204 นะคะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วนอกจากนั้นคันเกียร์เนี่ยก็ยังมาในแบบ Direct Select ที่เราสามารถปรับหลังพวงมาลัยได้อีกด้วย และเนื่องด้วยตัวถังที่ยาวเพิ่มขึ้นอีกถึง 10 เซนและกว้างขึ้นอีก 4 เซนนะคะทำให้พื้นที่เก็บของของ C-Class โฉมนี้เนี่ยเรียกว่าใหญ่กว่าตัวโฉมเก่านะคะ ไปอีกเยอะเลยนะคะ เป็นพื้นที่เก็บของเนี่ยทั้งหมด 480 ลิตร ใหญ่ที่สุดใน C-Class ที่เคยมีมาเลยค่ะ แล้วเขาก็ยังใส่ออปชันดีๆ ที่ทำให้เก๋งคันนี้แอบสู้กับ SUV ได้เลยก็คือในเรื่องของการพับเบาะนะคะ ที่เราสามารถที่จะปลดสลักสวิตช์2อันนี้ได้ แล้วก็พับเบาะข้างในแล้วเราก็ใส่ของแบบว่าเยอะๆนะคะ เต็มๆเนี่ยเข้าไปจนถึงด้านหลังแบบว่าติดเบาะคนขับได้เลยทีเดียว และหากว่าภายนอกเนี่ยทำให้รถคันนี้เหมือน Mini S Class แล้วก็ภายในนะคะ ทั้งหรูหราทั้งว้าวมากที่สุดเลย จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ C-Class W205 เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าภายในเนี่ยสวยโดดเด่นแล้วก็แตกต่างกับตัว 204 มากๆนะคะ ทั้งตัวคอนโซลหน้าเนี่ยที่ออกแบบให้โอบล้อมผู้โดยสารก็คือเวลาเรานั่งอยู่เนี่ยคอนโซลเขาก็จะไล่แบบกว้างๆไปรอบตัวเรานะคะ แล้วก็เป็นเส้นสายที่ไล่กับมาทางด้านข้างแผงประตูเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาเลยนอกเหนือจากนั้นก็คือโดดเด่นมากขึ้นรถมาต้องเห็นก่อนเลยก็คือคอนโซลกลางค่ะ ที่แบบปกติเนี่ยรถเราก็จะเห็นว่าคอนโซลกลางมันก็จะเป็นแบบแท่งๆแนบๆไปข้างหน้า แต่อันนี้นี่คือเขาเล่นใหญ่มากนะคะ กับคอนโซลกลางก็คือให้เป็นแถบไม้ที่แบบไล่ยาวจากข้างหน้านะคะ ยาววืบมาเชื่อมกับที่วางแขนตรงนี้เลย แล้วก็เอาตัวปุ่ม Command Controller กับตัว Touchpad เนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วในส่วนของ 180 เนี่ยก็มีการตกแต่งที่ไม่เหมือนตัว 200 กับตัว 250 เลยนะคะ ก็คือมีการออกแบบโดยใช้เบาะเป็นสี two-tone คอนโซลกลางด้านบนเนี่ยเป็นหนังค่ะ เย็บด้วยด้ายสีเทาอ่อนดูหรูหรานะคะ โดยที่เป็นสี two-tone ก็คือคอนโซลกลางพวงมาลัยด้านบนจะเป็นสีดำ ในขณะที่ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีเทาอ่อน alpaca grey นะคะ ดูหรูหรา น่าใช้มากๆ และที่ทุกท่านเห็นว่ามันใหม่เอี่ยมอ่องขนาดนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการ rebuild แต่อย่างใดนะคะ แต่เกิดจากความใหม่อย่างแท้จริงของรถคันนี้ เพราะรถคันนี้นั้นใช้มาเพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้น ไม่ใช่ 39,000 ด้วยนะคะ แต่โชว์กันชัดๆเลยนะคะว่าใช้มา 30,000 กับ 125 กิโล เรียกว่าเพิ่งแตะ 30,000 มาได้ 100 โลเท่านั้น ถึงได้สภาพใหม่กิบบิบน่าเป็นเจ้าของอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะ ท่านไหนเล็งอยู่ตัดสินใจเถอะค่ะนะคะ รับรองได้คันนี้ไปเนี่ยคือคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของรีวิวออปชันกันต่อนะคะ ทั้งตัวคอนโซล two-tone 2สีนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นสีดำเข้ากับคอนโซลด้านบนค่ะ ส่วนตัวคอนโซลกลางกับแผงประตูนะคะ เขาจะใช้ตัวสีไม้ที่เป็นแบบออกน้ำตาลเข้มๆนะคะ ดูทันสมัยนะคะ มาเข้ากันมากๆ ก็คือตัวคอนโซลกลางกับด้านข้างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นไม้จริง เป็นใช้วีเนียร์ไม้จริงกันเลยทีเดียวหรูหรามากๆนะคะ ออปชันก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะ 12 ทิศทางนะคะ ก็คือสามารถที่จะปรับตัว ที่รองนั่งตัวนี้นะคะ ให้ออกมาได้นอกเหนือจากการปรับนอนปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามปกตินะคะ แล้วก็สามารถที่จะ memory ได้ 3 แบบก็คือทั้งตัวเบาะตัวกระจกมองข้างแล้วก็ตำแหน่งของพวงมาลัยของเราเนี่ยสามารถเมมได้ 3 คนเลยทีเดียวนะคะ ก็คือกดปุ่มของเราปุ๊บมันก็จะปรับมาเป็นแบบที่เราเมมไว้ได้อย่างง่ายดายนะคะ ในส่วนของหน้าจอก็จะมี 2 ส่วนก็คือหน้าจอ LCD ตรงกลางกับหน้าจอ LCD ที่อยู่บนคอนโซลที่หน้าตาเหมือนแบบเอา iPad 1 เครื่องมาโปะไว้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็จะดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะควบคุมหน้าจอนะคะนี้ได้ มันก็จะมีโหมดให้เราเล่นนะคะ คล้ายๆอันเดิมเลยอันนี้ก็คือ Trip นะคะ Assistant ความช่วยเหลือโหมด Service ต่างๆ ก็สามารถที่จะเลือกได้ในนี้นะคะ ส่วนหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยตัวปุ่ม Command Controller หมุนๆ อันนี้แล้วก็ตัวปุ่ม Touchpad ที่สามารถจะ Touch คือนึกอารมณ์เหมือนกับแล็ปท็อปของเรานะคะ ที่มันมี Touchpad แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนคลิกๆตามนั้นก็คือเหมือนกับการใช้แล็ปท็อปมากเลยนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะรถก็จะสามารถเชื่อมต่อ media นะคะ กับตัวมือถือของเราได้ หรือว่าจะใช้ตัว USB มาเสียบท่านไหนที่ยังถนัด AUX ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ แล้วก็ใช้ระบบบลูทูธนะคะ โทรศัพท์ไปไหนๆแล้วก็ให้มันออกลำโพงในรถได้นะคะ สามารถตั้งค่าต่างๆนะคะ ภายในตัวรถจากตัวปุ่มนะคะ Command Controller ตรงนี้ได้เลย นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์เรื่องของการตั้งค่าโหมดการขับขี่กันค่ะ และในเรื่องของโหมดการขับขี่นะคะ ก็สามารถที่จะปรับได้ตั้งแต่โหมด Individual นะคะ ซึ่งเราสามารถปรับแยกกันระหว่างเครื่องยนต์กับ Handling พวงมาลัยให้เป็น Sport กับ Comfort ได้นะคะ ลงมาก็จะเป็น 4 โหมดที่เราคุ้นเคยกันก็ได้แก่ Sport Plus Sport นะคะ Comfort แล้วก็ Eco Mode ซึ่งจะทำให้รถคันนี้เนี่ยนะคะ ยิ่งประหยัดไปกว่าเดิมนะคะ ยิ่งประหยัดไปกว่าในโหมดสปอร์ตอีกนะคะ ส่วนหนึ่งเลย และในส่วนของเบาะหลังนะคะ ก็เป็นไฮไลท์ของ C รุ่นนี้เลย เพราะว่าพอตัวรถเนี่ยยาวขึ้น 10 เซนแล้วเนี่ย เราก็เลยได้legroom ขึ้นมาสบายๆเลยนะคะ คือจริงๆแล้วเวลาเรานั่งเบาะหลังรถอะแค่เพิ่มมา 4-5 เซนอะก็เรียกว่าสบายขึ้นมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ยังกว้างขึ้นมาอีก 4 เซนด้วย ก็เรียกว่านะคะ เรียกว่ากำไรสุดๆ แถมเบาะหลังเนี่ยยังพับได้นะคะ อย่างที่เราได้ปลดสลักด้านหลังไปเมื่อสักครู่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะพับลงมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ใส่ของเนี่ยยาวๆเข้ามาในตัวรถได้เลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ C180 คันนี้เนี่ยทางพรั่งพร้อมไปด้วยความสวยงามหรูหราของ body นะคะ ความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ใช้ง่ายมากๆของเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ที่ไม่ต้องการดูแลรักษาอะไรมากนะคะ แล้วก็ความใหญ่ของตัวถังอีกด้วยค่ะ ความใหม่ทั้งหมดที่ท่านเห็นนี้เป็นความใหม่เดิมๆของตัวรถเลย เพราะวิ่งมาแค่ 30,000 กิโลแท้ๆ หายากมากๆแล้วนะคะสำหรับโฉม W205 นี้ค่ะ เราก็เอามาขายกันในราคาพิเศษ 1,290,000 บาทเท่านั้น แถมยังมีของแถมมาให้เต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะไส้กรองฟรี 1 ปี 2 ครั้ง แพ็กเกจเคลือบแก้วพร้อมสปาภายในรถนะคะทำก่อนออกให้ 1 ครั้ง แถมหลังออกให้อีก 4 ครั้งเป็นทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ นอกจากนั้นยังมีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศฟรี 1 ปี รวมทั้ง warranty ของเรานะคะ ในศูนย์บริการของเราอีกด้วยค่ะ รายละเอียดต่างๆ เหล่านี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมพร้อมโอนจองกลางอากาศมาได้เลยนะคะ ที่ 0929245641 หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall ค่ะ วันนี้เน้งกับ C180 ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ